กบจูเนียร์ปีเจ็ดก้าวอย่างไทยไปกับโลก
จากที่คณะกรรมการได้บอกข้อดีข้อเสียของผลงานในแต่ละทีมกันไปแล้วนะคะ มาคราวนี้พี่ๆรายการกบนอกกะลาก็จะต้องนำทีมงานแต่ละฝ่ายลงไปสอน และช่วยปรับแก้ผลงานของน้องๆในแต่ละส่วน โดยจะแบ่งเป็น สี่ ฐานนะคะ มีฐานข้อมูลครีเอทีฟ
มันต้องทำให้นวัตกรรมอะกับการเกษตร ไปด้วยกันนะแต่ว่าลองพูดมาแล้วอะมันไม่มี
ฐานพิธีกร
ก็ตักเม็ดขึ้นมาพักไว้ ซับน้ำมันออกเบื้องต้นด้วยกระดาษทิชชู่ ทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
และในส่วนของฐานพิธีกรตอนนี้นะคะพี่ๆทีมกบค่ะที่เป็นพิธีกรนี่นะคะก็นำเอาแบบฝึกหัดต่างๆค่ะมาฝึกสอนให้น้องๆนะคะได้รู้จักกับการออกเสียง
รสชาติของทุเรียนป่ามอตะหลวดอร่อยมากๆเลยนะคะ
ลง
แต่ไม่ถึงขั้นหวานมากหวานกำลังพอดีและเนื้อสัมผัสของทุเรียนนั้นก็นุ่มมากๆเลยละค่ะเมื่อทานเข้าไปแล้วแทบจะละลายในปากกันเลยทีเดียวแถมเนื้อนี่ก็เยอะทีเดียวเลยละค่ะกินแค่พูเดียวนี่ก็เกือบจะอิ่มแล้วนะคะเนี่ย
ฐานช่างภาพ
คือคือพอมันไม่ไม่สะอาดแล้วมันก็ไม่น่ากินนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ที่เป็นวิทยากรนะคะก็กำลังให้น้องๆเนี่ยดูผลงานดูผลงานแล้วพี่ๆก็คอมเมนต์ผลงานของน้องๆแต่ละทีมเรียกได้ว่า บรรยากาศนี้กำลังเข้มข้นดุเดือดเลยล่ะค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้มันก็ยังไม่ได้เราก็ต้องคัดเอาใหม่ ขอใหม่อะไร
คือถ้าสมมตินอกจากว่ามันเป็นซีนมูดที่มัน
เขาร้องไห้อะไร
เขาจะร้องไห้เราเข้าไปทันทีไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าค่อยๆซูมเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้แล้วนะคัดไปใกล้ๆเลยถ้าเราจะเน้นตรงที่ดวงตาเขาอะนึกออกปะ
และสุดท้ายฐานตัดต่อและคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
ตอนนี้ค่ะก้ามปูก็อยู่ในฐานของน้องๆตัดต่อกราฟิกนะคะที่มารวมกันนี่แบบหลายสิบชีวิตมากๆเลยค่ะคือทุกคนเนี่ยก็จะต้องเตรียมคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็โปรเจกต์ของตัวเองมาเพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะมีพี่ๆค่ะที่เป็นวิทยากรนะคะเขาก็จะดูผลงานของน้องๆแล้วก็เรียกได้ว่าแก้ไขกันแบบจุดต่อจุดค่ะน้องๆก็จะได้ทั้งวิชาความรู้นะคะแล้วก็การลงมือปฏิบัติจริงๆ
บรรยากาศของแต่ละฐานนี้นะคะพี่ๆก็ติวเข้มบอกวิธีปรับแก้ไขผลงานของน้องๆกันแบบเจาะลึกเพื่อที่จะให้น้องๆมีแนวทางในการกลับไปแก้ไขผลงานให้ตรงจุดดูข้อดีข้อเสียและสิ่งที่พี่ๆให้นะคะเพื่อนำเอาไปเป็นบทเรียนแล้วก็นำเอาไปปรับปรุงผลงานของพวกเขาซึ่งคราวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าแต่ละฐานที่น้องๆไปนั่งเรียนกันนั้นแต่ละทีมนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งกดดันแล้วก็เครียดกันทุกตำแหน่งเลยละค่ะ
ยากไหมเครียดไหมห้องเนี้ย
ห้องนี้ครับใช่ครับห้องนี้เครียดให้แต่ความเครียด
พี่ๆเขาสอนอะไรเราบ้างแนะนำอะไรเราบ้าง
ก็เรื่องการเรียง footage อะไรต่างๆว่าแบบควรทำยังไงให้แบบมันเป็นเนื้อเรื่องที่เขาเข้าใจได้ง่าย
อืม
แล้วก็สื่อสารกับผู้ชมแบบให้เขารับรู้แบบเรื่องราวต่างๆได้ครบถ้วนนะครับ
อืมเราต้องแก้ส่วนไหนบ้าง
ต้องแก้พวกการแบบ mood ของเพลง
อืม
อ๋อเพราะ mood มันไม่เข้ากับเสียงที่เขาพูด
ก็คืออารมณ์ของเพลงมันไม่เข้ากับเสียงที่เขาพูด
ใช่ ใช่
นะคะเราคิดว่ามันมันมันยากไหมมันต้องแก้เยอะลงรายละเอียดเยอะไหม
เปลี่ยนเพลงใหม่หมดเลย
เปลี่ยนเพลงใหม่หมดเลยเหรอ
แล้วก็เปลี่ยนสลับไทม์ไลน์ของแต่ละช่วงของแต่ละซีน
ซึ่งพี่ๆนะคะก็ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงเต็มกับการสอนน้องๆในแต่ละฐานความรู้ งานนี้ไม่มีห่วงวิชาใดๆ มีเท่าไหร่ก็ถ่ายทอดออกไปให้น้องๆกันจนหมด พอหมดจากวิชาเรียนที่เคร่งเครียดกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงช่วงค่ำคืนแห่งการปลดปล่อยความสนุกสนาน กับการนำเสนอผลงานผ่านการแสดงที่น้องๆจะถ่ายทอดออกมาให้เราได้ชมกันค่ะ
คืนนี้นะคะเป็นคืนที่จะให้น้องๆได้ปลดปล่อยพลังค่ะแสดงความสามารถของตนเองนะคะโดยให้น้องๆเนี่ยออกไปนำเสนอผลงานของแต่ละทีมนะคะโดยเรียกได้ว่าเอ่อเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากเลยค่ะน้องๆแต่ละคนนี้ก็เรียกได้ว่าจัดโชว์กันจัดเต็มกันทุกทีมเลยค่ะ
ค่ำคืนนี้ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะมิตรภาพและภาพแห่งความประทับใจนะคะน้องๆนี่นำเสนอผลงานกันจนลืมง่วงเลยทีเดียวค่ะและแล้วค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีเจ็ดก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะซึ่งก่อนจะจากกันไปนี้นะคะพี่ๆก็ได้รวบรวมบรรยากาศตลอดค่ายที่มีทั้งความประทับใจและมีมิตรภาพจากเพื่อนต่างโรงเรียนมาให้น้องๆได้ดูกันก่อนที่จะลาจากกันกลับไปเพื่อแก้ไขผลิตสารคดีกลับส่งมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ขอถือโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะต้อนรับแล้วก็อยากให้สนุกสนุกด้วยกันนะคะแล้วก็ได้กลับไปมีความสุขแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองนะคะตามสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ม่วนขนาดครับผมค่ายกบจูเนียร์ปีเจ็ดได้ปะปะกับเพื่อนๆไม่อยากปิ๊กบ้านเลยครับอยากอยู่แหมเมินๆครับผม
พอเรารู้ว่าอีกทีมหนึ่งทำเรื่องเดียวกันเนี่ยอยากจะให้ทุกทีมอะค่ะอย่ามองว่าเรามาเพื่อเป็นคู่แข่งกัน
ต่างคนก็ต่างที่มา บางคนมาจากภาคเหนือ บางคนมาจากภาคใต้ จากภาคอีสาน แล้วก็อย่างเจ๊มาจากภาคกลาง ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ทำให้พวกเราทั้งหมดนี้ ไม่ใช่แค่มาแข่งขันกัน แต่ว่ามาสร้างความทรงจำดีๆให้กับกัน ก็ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
และหลังจากที่น้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมนี่นะครับกลับไปจากค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี เจ็ด ไปแล้วนะครับน้องๆนี่ก็ต้องนำเอาคำแนะนำนะครับคำติชมจากพี่ๆทีมงานคณะกรรมการไปวางแผนปรับปรุงแก้ไขผลงานตัวเองเพื่อจะส่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาช่วงชิงตำแหน่งรางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี
ค่ะ ค่ะ
เจ็ด หรือว่ารางวัลสารคดียอดเยี่ยมนั่นเองนะครับซึ่งรางวัลนี้ก็จะมีรางวัลเป็นทุนการศึกษามูลค่า ห้าหมื่น บาทพร้อมด้วยโล่รางวัลนะครับแล้วก็ประกาศนียบัตรครับ
ค่ะ และนอกจากรางวัลใหญ่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังมีรางวัลพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นรางวัลพิเศษด้านเนื้อหานะคะที่จะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน
ครับ
แต่รางวัลด้านเนื้อหานี้จะมีรางวัลอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะ
โดยรางวัลนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มปตท.มี สาม รางวัลพิเศษด้านเนื้อหา ซึ่งก็จะมีรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยม รางวัลคุณค่าแห่งพลังงาน รางวัลชุมชนไทยเป็นสุข และก็ยังมีรางวัลส่งเสริมสิ่งแวดล้อม โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งทีมที่ได้ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมโล่และประกาศนียบัตรค่ะ
อื้อฮือ
และนั่นก็เป็นรางวัลพิเศษทางด้านเนื้อหานะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนทั้ง
ค่ะ
สี่ รางวัลนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีรางวัลสาขาย่อยอีก หก รางวัลนะครับซึ่งแต่ละรางวัลก็จะได้รับทุนการศึกษา
ใช่ค่ะ
สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็โล่รางวัลพร้อมประกาศนียบัตรด้วยนะครับแต่ว่าทั้ง หก สาขาจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมเลยครับ
รางวัลสาขาต่างๆนั้นนะคะ ก็มีตั้งแต่รางวัลด้านถ่ายภาพยอดเยี่ยม บทสารคดียอดเยี่ยม ตัดต่อลำดับภาพยอดเยี่ยม คอมพิวเตอร์กราฟิก และรางวัลด้านพิธีกรยอดเยี่ยม ซึ่งทุกรางวัลนี้นะคะ จะได้รับทุนการศึกษารางวัลละ สองหมื่น บาท และในปีนี้นะคะ ก็ยังมีรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นมา เป็นรางวัลด้านอินโฟกราฟิก ซึ่งทีมที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ จะได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาท และน้องๆกบจูเนียร์ก็ยังได้ร่วมลุ้นรางวัลขวัญใจกบนอกกะลาและขวัญใจกบจูเนียร์และที่พลาดไม่ได้กับการชิงทุนการศึกษาเพื่อศึกษาต่อคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โดยรวมมูลค่ารางวัลแล้วมีมากกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห รางวัลที่จะให้กับน้องๆในโครงการกบจูเนียร์ปีเจ็ดนี้นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ามีหลากหลายรางวัลแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลมาก
ครับผม อืม
ซึ่งอีกไม่นานเกินรอนะคะ เราก็จะทราบกันแล้วค่ะว่าทีมไหนจะคว้าตำแหน่งใดบ้างซึ่งก็จะมีการประกาศผลรางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีเจ็ดนะคะ
ครับ
เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะคะ
ครับ
และเราก็จะได้ชมเทปบันทึกภาพนะคะ ในโครงการกบจูเนียร์ปี เจ็ดกับวันประกาศผลนี้นะคะ
อืม
ในวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี นะคะ ในช่วงเวลา เก้า นาฬิกาค่ะ เรียกได้ว่า สอง ชั่วโมงเต็มเราจะได้รับชมกันแบบอิ่มเอมเลยละค่ะ
และนอกจากเรื่องราวของรางวัลแล้วนะครับ ว่าใครจะได้รางวัลไหนไปครองนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องยินดีกับน้องๆก็คือผลงานทั้ง ยี่สิบสี่ ผลงาน ก็จะได้รับการออกอากาศทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเป็นต้นไปนะครับ เริ่มวันแรกวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ก็ติดตามดูกันได้เลยนะครับ
ค่ะ น้องๆนี่นอกจากจะได้ทำงานกันเป็นทีมนะคะ
ครับ
และผลงานสารคดีของพวกเขาก็ยังได้ออกอากาศจริงด้วยอย่างนี้นี่เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะประกาศศักยภาพของเด็กไทยให้คนไทยและก็ชาวต่างชาติได้เห็นนะคะ
อืม
พี่ๆตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ กับการลงไปปรับปรุงแก้ไขผลงานแล้วก็ส่งกลับเข้ามาสู้ๆนะคะ
ครับผมเรียกว่าใจจดใจจ่อนะครับ อยากชมผลงานของน้องๆเต็มที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าสำหรับเทปพิเศษกบนอกกะลากบจูเนียร์ปี เจ็ด ในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันหยุดวันที่
ค่ะ
สิบ ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญนะครับสำหรับกบนอกกะลาภาคปกติก็ติดตามได้ทุกวันศุกร์เวลา
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แล้วก็ Modern Nine ที วี นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็หมดเวลาแล้วนะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันเร็วทำด้วยทำด้วย